สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล แม่ปุ้ยเอาอะไรมา อีแม่ได้ยังมากคือเป็นคู่เป็นกระตาเป็นกระยังอยู่ ฮะ โอ้ย วันนี้มีคนขับรถบอวันนี้น่ะ
มีคนขับรถค่ะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เออ มีคนขับรถ
ไม่ได้บังดูแลกันนะเอ้าต่อมันลงไปตอนไหนต่อบอก ทำไมนอนขนาดนั้นทำไมไม่ดูเลยคนสวยมา
เพิ่นโหลดคลิปอยู่ นี่
ไม่ได้โหลดคลิปค่ะรับค่ะ
บอก
อย่าพูดความจริง
นี่ แม่ได้อะไรมา
นี่ไงว้ายมีแม่ต่อเปล่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สิ่งสิ่งแปลกปอ ต้มปลานิลค่ะ
ต้มปลานิล
อ้าวก็ว่าอยากกินต้มปลานิลกับเฮ็ดให้อยากอย่างนะเฮ็ดให้
เออ
โอ
เบิร์ด
้
ผู้ใดสิจบทอ
ว้าวตัวอะไรนั่น
ไม่เป็นไรช่างมัน
เอาออกสิคะไปหาน้ำมาเทค่ะ
อือหื
ไปหาแนวมา
อ
อะไรมาชิมก่อนเรา
เปลี่ยน
เนี่ยนะคะแม่ปุ้ยก็เอาของมาส่งนะคะ
เพิ่นจะเอาหม้อเพิ่นมือ เพิ่นมีแจวด้วยเด้อนี่
เออสุดยอดนะคะ
ทำปกนะคะ
นี่ แจวรสเด็ด
โอ้มีแจวด้วย
เอาหม้อมาน้องปอนเอาหม้อมาเปลี่ยนเพิ่น
แม่ปุ้ยนะคะเอามาให้นะคะ
แม่ปุ้ย
อือหือ
บ่ละบ่ละ
นี่เด้หม้อนะหม้ออะไรนะ
หอมหอม แม่ปุ้ย
จ้ะ
พอจะบอกไหมคะได้ไหมคะ เอฟ ซี จากไหนคะ
ใครอ่ะ
บอกได้
ผู้ใหญ่
ไอ้
ไหม
ใจดี
บอกลืมลืมถามมันนะเพื่อนจากประเทศนอกแต่เบอร์มันเยอะนะนะไม่ได้ถาม
อ๋อ เอางั้นก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
เพิ่นลืมถาม
เออ
เนี่ยนะคะ
โอเคครับก็เป็น
ไม่ได้ถาม
เอฟ ซี จากประเทศนอกเนาะ
จ้ะ
เป็น เอฟ ซีจากประเทศ
เท่านั้นเลย
อืม
นอกนะครับ
เดี๋ยวนี้ มีอยู่สามสามประเทศ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่โทรหา
ค่ะงั้นเราก็ต้อง
ก็ของอัน
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
เออ ก็ของคนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ใส่นี่เนาะ
ค่ะ
เอาอันนั้นมาตักอันนั้นออกสิน้องปอนช้อนอ่ะ
ต้มปลานิล
เจ้าประเด็นสดๆจะเอามาจากนาค่ะ อันเอาไปเอาอัน
ปลานิลสด
อันเอาไปเอาแล้วเขาตักให้แล้วเขาก็คั่วให้พร้อมว่าคนงามเดี๋ยวสะ
บ่ เออคือดีแท้
คนงามบอกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ
อืม เอฟ ซี ดู
ไอ้ไอ้คั่วให้ครับ
อัน
พี่น้องเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นซื้อของ
เทแล้วนะคะ
เอื้อยน้องเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาเฮ็ดให้
โอ้
อืม
แต่ถ้าน่ะเป็นอยู่แต่ว่าอาซิบว่างอีหละอีหลา
อันนี้ใส่ไหน
ไว้บนเตา
ฮะ
จะเอามาแล้วอันบ้านที่อยู่ด้านนอกนะ
แก๊ส ค่ะ ไว้บนเตา
ที่ใกล้ๆอันบ้านแม่เธอน่ะมาแล้ววันนี้
อะไร
แม่ก็มีงานแล้ว คนป่วยเอาคนป่วยมาแล้วน่าจะมาถึงบ้านแล้วน่าจะ หมด บุญ
ผู้ใดล่ะแม่
อันยายรัดอันที่อยู่อันทางออกไปเฮือนแม่เธอนั่นนะ
อ๋อ
อุ้ยแม่เมื่อคืนนี่นะหมาหอนมากเลยอยู่นี่น่ะ
นั่นแหละถูกต้องถูกต้อง
เพิ่นไปละบ่
ไปเอาแล้วค่ะ ยังหมดมา
ไปเอามาแล้วบ่
เออ
อ๋อ
ถ้ามาน่ะแม่ก็ต้องวุ่นวายแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรปิดร้านเลย
ใช้เมื่อวานว่าดีขึ้น บัดมามื้อนี้บัด
บอมันคนละคนแต่แม่ติ๋มน่ะดีขึ้นอันนั้นน่ะดีขึ้นอันนี้น่ะ
บ่ อืม
ปุ้ยก็มา
มันมีสองคนแต่ว่าผู้หญิงทั้งสอง
แม่ปุ้ยก็มาส่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
โอเค
ก็ต้มปลานิลนะคะ
ค่ะ
แม่ก็จะไม่ว่างแล้วใช่ไหม
ไม่ว่างค่ะ
มาให้พี่น้องยูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะ
ออเดอร์ก็รับก็รับไปซื้อๆบริเหตุ
โอเคค่ะ
อีกกี่วันแม่จะว่าง
น่าจะอีกสอง
ยังไม่รู้เลย
ก็งาน
สอง
อีกสอง
เสร็จ
สามวัน
วัน
คุณแล้วเนาะ
สองวันสามวัน
มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
กว่างานจะเสร็จพุ่นเหรอ
อืม
แม่ปุ้ยก็เอากับเอ้าน้องปอนเก็บแจวนี่ของแซบนั่นน่ะ
ไอ้เจลเจลเจล เจล
อืมแจ่วแซ่บ
เออ
เจลแม่ปุ้ยแซ่บมาก
ต้มปลานิลนะคะ จาก เอฟ ซีนะคะ
เดี๋ยวเรามาไว้ตรงหลังตู้เย็นกันนะ
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะเพื่อนก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณแม่ปุ้ยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
เอามาดูป้ามาดูป้า
อันนี้ต้นต้มแซบ
อ
ปลานะเมฆปืลา
ม
ต้มปลานิล
ปลานิลนะ
เออ ก่อนจะกินก็อุ่นแล้วก็ซดน้ำร้อนๆ
มันยังร้อนอยู่นะ
จิ้มแจ่ว
ยังร้อนอยู่นะ
ไม่ตอนพวกเธอจะกินพวกเธอก็ต้อง
อ๋อ ตอนจะกินเนาะ
เออ ไม่ได้นะคะ
เอาแล้วพี่ไม่กินบอก
อ๋อลายนี้ไม่กินข้าวนะลาย
พี่มีกับข้าวแล้ว
มีแล้วก็กินอีกได้
นี้นะ
มีแล้วก็กินอีกเหรอกินที่นี่อีกเหรอเมฆ
ครับผม ครับผม
ไม่ได้นะ ของพี่ก็จะแห้งเหี่ยวอยู่บ้าน
พวกเจ้าคิดยังไง ที่แม่ปุ้ยพูดเมื่อกี้อะ
หึ เรื่องอะไร
พูดถึงคนป่วย และโยงถึงนิกกี้เลย ที่หนูเล่าให้ฟังเมื่อคืน
ไม่คิดยังไง พี่รู้ตั้งนานแล้ว เรื่องที่แม่ปุ้ยพูดนะ เพราะว่าเขาไม่สบายตั้งนานแล้ว
เหรอ อืม
อืม
มันเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านเนาะว่าถ้าเกิดว่ากลางค่ำกลางคืนแบบหมาหอนผิดปกติอะไรประมาณนี้น่ะ
อืมมันก็ต้องมีอะไรนั่นแหละ
จะมีเหตุการณ์แบบนี้ แต่เราก็ไม่รู้มาก่อนเนาะเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาเยอะว่าบางทีนิกกี้อาจจะ
เจออะไรเหรอ
คิดถึง คิดถึงลุงจิม คิดถึงพี่เมฆพี่โอ หรือว่าอ่าเขาอาจจะอยากออกไปวิ่งเล่น
ในในซอยบ้านที่พี่พักอยู่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันคือยังไง
ก็คือจะมีหมาหอน
หอนทุกคืนเลยเหรอ
ไม่หอนเวลาจะมีเหตุการณ์แบบนี้น่ะ
อืม อยู่กับพี่เมฆนิกกี้หอนเปล่า
หึ
นิกกี้หอนไหมอยู่กับพี่เมฆ
ก็หอนประจำมันเป็นสัญชาตญาณของเขา
หอนทั้งคืนเลยนะ
ก็ไม่ทั้งคืนหรอก
อ๋อแสดงว่าอันนี้ไม่ปกติใช่ไหม
เขาต้องเห็นอะไรนั่นแหละ
ก็ บางทีเขาก็ อันนี้แหละ ไม่สบายตัวเขาก็เห่าหอนไปงั้นแหละ
อืม
บางทีเขาก็เจอเพื่อนเงี้ยมีเพื่อนมาหาเขาออกไปไม่ได้เนี่ยเขาก็เห่า
อืม
ก็หอน
นู่นทางเจ้าหน้าที่ก็ทำงานต่อนะคะ ไม่มีพักเที่ยงเลย
พี่เหน่งก็วันนี้ก็จะโอลหม่านหน่อยนะคะเนาะ เดินตามเจ้าหน้าที่ ปูผ่องไปไหนแล้วเนาะ เอารถไปจอดไว้ไหนเนาะ
อยู่ตรงนั้นแหละเมื่อกี้เนี่ยเห็นปู่อยู่ตรงนั้นเลย
สงสัยปู่เอารถจอดร่มแล้ว
ฮะ
ขอบคุณ เอฟ ซีใจดีนะคะ
เมื่อแล้วบ่ คือเห็นอยู่บางหันน่ะ
ที่สั่งต้มปลานิลมาให้พี่น้องโคกหนองนาได้ทานกันนะ
นี่ปู่ไปนอนนู่นแล้ว
หื
ปู่นอนอยู่บ้าน
อ๋อปู่ขึ้นขึ้นนอนบ้านลุงแล้ว ขึ้นพักแล้ว
นี่เขามีอะไรมาขายนะ โน่นเขามีอะไรมาขาย ไม่รู้ โน่นทางเจ้าหน้าที่นะคะ โน่น เพิ่นมีอะไรมาขายอู้
น่าจะเป็นขนมนะ นี่ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะรางวัดของเราก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จ
เอาอย่างมาขายเนาะ
มีถั่วต้มจ้า
มีถั่วต้ม ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละยี่สิบบาทจ้า มีถั่วต้ม มีลอตเตอรี่
โอ้มีหันลอตเตอรี่นะบ่
จ้า
นี่นะคะ
ต้ม
เพิ่นก็มีถั่วต้มมาขายนี่ ถุงละยี่สิบบาท
มีลอต มีลอตเตอรี่พร้อมจ้า
ใหม่ๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวนะเอาถุงหนึ่งเนาะ
ถั่วแก่ที่ดีแล้วจ้า
ค่ะ นี่เพื่อนก็มีรางวัลด้วยนะคะ นี่ เอฟ ซี
<laughs>
เนาะ เพื่อนมีรางวัลเดี๋ยว เข้ามาตรงห้องก่อนแม่
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเงินให้นะ อืม แม่เพื่อนก็ขายถั่วต้ม มีถั่วต้ม มีลอตเตอรี่ใครอยากกินก็มาซื้อเลยนะคะ
มีถั่วต้มมีลอตเตอรี่จ้า อืม